สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็โอ้โห ก็ต้องบอกว่า มีเหตุการณ์พลิกล็อกนะ <laughs> พลิกล็อกเล็กๆ แล้วก็ บรรดานักลงทุนทั้งหลายเมื่อวานนี้คงจะตายคาที่กันหมด <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> ฟุตบอลยูโรที่ผ่านมายังไม่มี คู่ไหนที่ไม่ยิงประตูกันเลยนะครับ ยิงประตูกันทุกคู่จะมากจะน้อยก็ว่ากัน และเดี๋ยวมาคุยเรื่องของเราด้วย โดยเฉพาะในรายของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ อ่า นี้เช้านี้ จัดก่อนเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ผลิตภัณฑ์ที่สารสกัดจากเป็นเมล็ดที่สกัดจาก องุ่นแดงนี่นะ เมล็ดเขาจะประมาณนี้ นี่ฮะใหญ่มาก นี่คือ ตัว องุ่นแดงแล้วก็ทำให้มาละลายกับน้ำนะครับ ทั้งน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำเย็นนะ แล้วก็ไม่มีสารตกตะกอนใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีสารตกค้างด้วยนะ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรง ช่วยทำให้ปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ช่วยดูแลอวัยวะภายใน ช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในเกี่ยวกับพวก ดี เอ็น เอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำให้ดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยนะครับ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์หนึ่งหลอดครับ ยี่สิบเม็ด หกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับ อืม อืม ชื่นใจ ก็กลับขอบคุณพี่น้องที่ สนับสนุนสั่งกันมาตลอดเลยนะครับ เมื่อวานก็สั่งกันมาก็ รู้สึกดีใจที่หลายท่านบอกว่า อืม ทานรู้สึกดีบางคนก็สั่งห้าหลอดหกหลอด ก็ไปทานให้ตัวเองด้วยไปให้ครอบครัวด้วยนะครับ ก็กลับขอบคุณจริงๆ ก็เป็นการสนับสนุนช่องนะครับ อ่ะ ก่อนจะเข้ายูโร ถ้าย้อนหลัง ถ้า Arsenal เราย้อนหลังไปสักประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน หกเจ็ดแปด ปีก่อน นะ ถ้ามี ทีมใดทีมหนึ่งนะครับ ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ย สนใจนักเตะ Arsenal แล้วก็ยื่นข้อเสนอมาให้ระดับ หนึ่งร้อย ล้านเนี่ย <laughs> เออ ผมว่า Arsenal ช่วงนั้นคงจะต้องปล่อย นะครับ คงจะต้องปล่อย มีรายงานนะครับ ยืนยันมาอย่าง หนักแน่นเลยว่า Arsenal เพิ่งจะปฏิเสธ ข้อเสนอของปารีสเซงต์แชร์แมงไป เมื่อวันก่อนนี้ ปารีสเซงต์แชร์แมงต้องการที่จะซื้อตัวกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งลงสนามให้ Arsenal ทั้งหมด สี่สิบสี่ เกม ยิงไป แปด แล้วก็ ห้า แอสซิสต์ โดยนักเตะ ตัวมาร์ตี้มีสัญญาอยู่กับเราไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีออปชั่น อีกหนึ่งนะ option ต่อสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับเขาบอกว่า รายงานระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้ยื่นข้อเสนอส่งมาให้เดอะกันเนอร์นะเมื่อวันพุธ ที่อาทิตย์ที่แล้วมีข่าวมาแต่ว่าผมรอ confirm ว่าไม่ มันจะมีจริงจังแค่ไหนนะครับแต่ว่า Arsenal ได้ปฏิเสธครับและปฏิเสธแบบดีด้วยนะปฏิเสธไม่พอยังส่งข้อความ บอกว่าที่ไม่ขายให้คุณเพราะอะไร ระบุถึงความสำคัญของมาร์ตี้ นะครับระบุความสำคัญของมาร์ตี้นะว่า บอกเลยไม่ได้มีไม่ขายนะครับไม่ได้มีไม่ขายรายงานว่า มูลค่าที่ พี เอส เช เสนอให้ Arsenal เนี่ย สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับ สูงนะครับถือเป็นราคาที่สูงเลยนะครับ เพราะว่าตัวปารีสแซงต์แชร์แมงเอง พี เอส เช เขาต้องการตัวแทนตัวรุกที่จะนำไปแทนตัวของคลีอันเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เมื่อคืนเจ็บด้วยนะ <laughs> เมื่อคืนเจ็บด้วยนะซึ่งตอนนี้ย้ายไปเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเขาขาดขุมกำลัง แล้วก็ต้องเข้าใจว่า พี เอส เช นี่มันเป็นทีมรวยฮะเป็นระดับพ่อบุญทุ่มกูอยากได้ใครกูจะทุ่มแหลกลานเลยนะครับถึงบอกไงว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนย้อนไปสักห้าหกปีที่แล้ว <laughs> มาระดับนี้ Arsenal ขายแน่นอนนะครับมันแสดงให้เห็นอะไรการที่เราปฏิเสธ พี เอส เช ด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านปอนด์เนี่ย มันทำให้ถึงให้เห็นถึงเสถียรภาพทางการเงินของสโมสรเรา นะครับ แสดงให้เห็นถึง mission แสดงให้เห็นถึง passion แสดงให้เห็นถึงความกระหายที่จะต้องการต่อยอดความสำเร็จ จำได้ไหมครับช่วงสมัยก่อนนี้ช่วงระหว่างที่เราก่อสร้างสนามเอมิเรตส์ ตาม จุดประสงค์ของอาร์แซน เวนเกอร์ที่ได้คุยกับบอร์ดแล้วสร้างสนามพอเราสร้างสนามสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้ <laughs> ใช่ไหมเพราะมูลค่าสนามมันแพงอ่ะไหนจะเป็นเรื่องของค่าก่อสร้างไหนจะเป็นเงินทุนไหนจะเป็นดอกเบี้ยที่เราจะต้องอ่า ชดใช้ให้กับสถาบันการเงินที่เรากู้มาพูดตรงๆนะครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์ฐานะการการการเงินของ Arsenal เรา ช่วงนั้นต้องบอกเลยบอกว่ามีแต่คนบอกว่าขายของเก่าขายนักเตะกิน โอ้โหนะ ก็ก็ต้องยอมรับ ซามินัสรีนะครับซึ่งเคยอยู่ Arsenal แล้วก็ต้องย้ายไปแมนซิตี้เคยให้สัมภาษณ์ ก็บอกว่าสิ่งที่เขาย้ายมาย้ายจาก Arsenal มาคือหนึ่ง เขา เริ่มเห็นว่า Arsenal ไม่มีความทะเยอทะยาน เพราะนักเตะออกเยอะไงอ่าบาการีซันยาแกลเกลจี้คูลูตูเล่อเล็กซานเดอร์เครปนะอ่ารัสซี่อะไรหลายๆคนอ่ะคือตอนนั้นต้องยอมรับนะว่านักเตะเราย้ายออกไปค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็การทดแทนนักเตะ เข้ามาเนี่ยเป็นนักเตะที่คุณภาพรองๆเราจะมีเกรด A ไม่กี่คนอย่างมาซุตโอซิลเนี่ยแล้วก็ในรายของ โอมาบิยองนะพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบ A หน่อยแต่นอกนั้นต้องยอมรับนะครับว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ย มันทดแทนกับนักเตะที่ออกไปไม่ได้แต่ที่ต้องออกไปเพราะว่าอะไร นักเตะเองเขาก็เริ่มมองเห็นไงว่าเออสโมสรนี่เยอะไว้แล้วก็ ต้องขายออกนะความทะเยอทะยานอ่ะซาเมียนัสซี่เขาเขาสัมภาษณ์แล้วบอกว่า เขาเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอาร์เซนอลหมดหมดไฟที่จะกระหายชัยชนะด้วยการที่ขายนักเตะแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องชื่นชมนะครับ เราต้องชื่นชมป๋าเวนเกอร์ที่บริหารทีมตอนนั้นนะ โอเคเรามีหนี้ครับแล้วก็เราต้องขายนักเตะ ซึ่งถามจริงป๋าอยากขายไหมไม่อยากขายหรอกก็ต้องอยากเอาสู้ต่อแต่ในเมื่อมองแล้วตัวเลขมันแดงมันโอ้โหนะ มันก็จำเป็นที่จะต้องขายอ่ะ ขายแพงเพื่อจะซื้อถูกขายไม่ก็ไม่แพงมากหรอกก็ขายจำเป็นต้องขายอ่ะนะแล้วก็ต้องซื้อถูกถูกซื้อแบบเกรดดีเข้ามาแต่ว่า มันทำให้สถานะการเงินของเราเริ่มมั่นคง เริ่มมั่นคงด้วยการที่เราไม่ได้แบบเอานักเตะเว่นเวอร์มานึกออกว่าอ่าช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เลยทำให้ เราตลอด ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ถูกตรวจสอบเลย ไม่ถูกตรวจสอบเรื่องการเงินเลยเพราะว่าอะไรเราอยู่ในกฎในระเบียบตลอดนะครับโอเคเรายังมี ที่มาของรายได้เพราะว่าอย่างน้อยถึงแม้เราจะไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรเลยนะครับแต่ว่าเราไปแชมเปี้ยนลีกทุกปีอ่า ทุกคน เข้าใจนะอ่าเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกทุกปีก็ได้ได้เงินจากแชมเปี้ยนลีกนะครับครับสิบหกทีมสุดท้ายมั่งแปดทีมมั่งอ่ะโอเคก็ได้แต่มันก็ยังมีรายรับจากแชมเปี้ยนลีกเข้ามาจุนเจือนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์เงินของเราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆและหลังจากที่พี่มิเกล อาร์เตต้าได้เข้ามาแล้วมาปรับโครงสร้าง ปรับโครงสร้างค่าเพดานนักเตะ เงินเดือนอ่าเงินรายรายอ่าเงินต่อ week ค่าแรงของนักเตะให้ปรับมาอยู่ในสภาพที่สมดุลไม่มีใครเว่นเวอร์นะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังคนไหนที่ไม่อยู่การนำทีมคนไหนที่มันเยอะมากอะไรก็จัดการเคลียร์จน balance นะครับก็เลยทำให้ฐานะการเงินของเราดีขึ้น นะดีขึ้นกลุ่มทุนนะครับแล้วก็รวมถึงสปอนเซอร์ที่เคยเล่าให้ฟังว่ายี่สิบห้าตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ไหนจะเป็นเรื่องของโชบาที่จะเข้ามาเรื่องสนับสนุนเรื่องของสนามซ้อม ทำให้สถานะการเงินของเราค่อนข้างดีเลย เลยกล้าปฏิเสธนะคิดดูเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ถ้าเป็นสมัยก่อนนะอย่าว่า ไม่งูนี่นะห้าสิบหกสิบล้านก็เอาแล้ว <laughs> อันนี้เรียนความตรงเรียนเรียนตรงๆนะครับแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึง สิ่งที่ป๋าเวนเกอร์ทำสิ่งที่พี่มิเกลอาร์เตต้าทำและตอนนี้มันส่งผลออกมา เราไม่ต้องขายนักเตะครับ เราไม่จำเป็นต้องขายนักเตะกินแล้วเพราะอะไร ถ้าเผื่อสมมุติ การไม่ขายมาร์ตี้ครั้งนี้ผมถือว่าเราได้บวกสองเด้งเลยหนึ่ง ตัวนักเตะเองเขาจะมีความมั่นใจด้วยเฮ้ยกูยังอยู่ในแผนการทำทีม ของพี่มิเกลอาร์เตต้าอยู่ โอเคนะอาจจะรู้สึกเฮ้ยตัวเองมีมูลค่าสูงนะแต่ในเมื่อสโมสรไม่รับอะแล้วก็ไม่รับเสร็จปุ๊บยังบอกเปเชไปเลยว่าที่ไม่ขายเพราะอะไรเพราะว่ามาร์ตี้ยังมีความสำคัญกับสโมสรยังเป็นหนึ่งในแผนการทำทีมอยู่ ตัวนักเตะเขาก็รู้สึกความเชื่อมั่นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้รับการยอมรับเฮ้ยโค้ชยังเอาเราอยู่เฮ้ยเรายังอยู่ในแผนการทำทีมเว้ยใจมันฟู นึกออกไหมใจมันฟู เดี๋ยวโชว์ฟอร์มโคปาให้ดีกลับมา ฟิตร่างกายเพิ่มเพิ่มเทคนิคสู้ใหม่ในปีหน้าเพื่อที่จะลุ้นแชมป์อีกนะครับตัวนักเตะเองได้ละสองเพื่อนร่วมทีมได้ละ เพื่อนร่วมทีมก็มองเห็นเออโอ้ยขนาดร้อยยี่สิบล้าน เรายังไม่ปล่อยว่าว่าเฮ้ยแสดงว่าสโมสรมีความทะเยอทะยานเว้ยและไอ้ที่ซีกันน่ะมาร์ตี้ก็จะซีใครบ้างซีกับวีเอล่าซีกับซาริบาพวกเนี้ยจะรุ่นรุ่นเจนเดียวกันใช่ไหมเพื่อนๆก็มองโอ้โหสโมสรมีความทะเยอทะยานเว้ยเก็บนักเตะเว้ยพร้อมสู้ต่อเว้ยโอ้นักเตะตัวเพื่อนๆร่วมทีมก็รู้สึกดีด้วยอ่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เพราะว่าอะไรเราต่อสู้กันมาตลอดนะครับ แฟนบอล แฟนบอลมีความมั่นใจเพิ่มมากๆเลยครับผมว่าการที่ดีลนี้ที่เราไม่ขายมาร์ตี้ออกไปเนี่ยแฟนบอล happy ผมว่าร้อยทั้งร้อยเลย happy แน่นอน นะเพราะอะไรหนึ่งไอ้น้องมันยังเป็นเป็นตัวอนาคตของเราได้อะแล้วก็จากที่ผมเคยให้ดูเรื่องของ Transfermarkt นะราคาของมาร์ตี้ตอนนี้สูงมากๆนะครับ โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็สูงนะนะณค่าปัจจุบันเนี่ยแต่ถามว่า เราไม่จำเป็นต้องขายไงซึ่งตอนนี้ข่าวที่เราจะขายก็คือนักเตะที่แบบไม่อยู่ในแผนน่ะนะครับก็ต้องยอมรับนะนะ อยู่ในแผนที่ไม่อยู่ในแผนน่ะ แอมลอนเลมเดลก็ประกาศละลิสเดลสันก็ประกาศเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนะหลายๆคนนะครับตัวของฟาวิโอวิเอลาพวกนี้ก็อยู่ในแผนที่อาจจะต้อง ผองถ่ายเปลี่ยนถ่ายออกอันนี้มันก็ต้องยอมรับกันได้แต่ในกรณีที่เราปฏิเสธข้อเสนอของเปเชผมว่าเรามีแต่เรื่องบวกกับบวก และมันทำให้เห็นถึงสถานภาพทางการเงินของอาร์เซนอล ว่าแข็งแกร่งเพียงใดนะครับผมให้ผมกลับมีความรู้สึกดีนะที่เราปฏิเสธอย่างนี้ครับในขณะที่เรายังมีข่าวที่เราจะเอาคนนู้นคนนี้มาตลอดนะในไลน์ของโอลิเซ่เลยอย่างสื่อของ Craft Offside นะครับยืนยันมาเลยนะว่า ตัวคริสตัลพาเลซน่ะ มีข่าวว่าอยากจะย้ายออกเหมือนกันนะอยากมีพวกง่ายตอนนี้ ข่าวหนาหูมากโดย Arsenal อาจจะเป็นตัวเลือก และถ้าเผื่อมีการสลับกันระหว่างลิสเนลสันนะอ่าลิสเนลสันแล้วก็สลับกับโอลิเซ่พร้อมกับ Arsenal บวกเงินให้อีกสักหน่อยนะอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สื่อเขาบอกเลยว่าโอกาสนี้มีนะครับอ่ามีข่าวหนาหูเลยว่าโอกาสที่ Arsenal กับพาเลสจะดิวเนี้ย จะเกิดขึ้นได้ก็มีโอกาสสูงเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องตามกันอีกทีครับมาในรายของวิกตอร์อิมโซเฮนโอซิมเฮน นี่ก็ข่าวก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตัวโอซิมเฮนนี่ตอนหลังตอนแรกก็มีข่าวว่าโอ้จะต้องย้ายไปซาอุไหมอะไรไหมแต่ตัวเขาเขายืนยันแล้วนะครับบอกกูไม่ไปซาอุ <laughs> กูไม่ไปซาอุนะ สื่ออิตาลีตัวของซิโร่เวอร์นาเลโตเนี่ยยืนยันมาเลยนะครับเป็นสื่อใหญ่เป็นนักข่าวสาย transfer ของอิตาลีเลยเขาบอกว่า ลองดูแล้วกันอีกไม่กี่วันนี้โอกาสที่ Arsenal จะยื่นข้อเสนอและก็สามารถที่จะคว้าตัววิกตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีมาได้มีโอกาสสูงมากครับแม้ว่า ค่าฉีกสัญญาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแต่ว่า Arsenal อาจจะดึงอยู่ประมาณร้อยประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบประมาณเนี้ยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็เราก็ต้องตามดูเพราะว่าตอนนี้โอซิมเฮนก็ มีข่าวมากมายจริงๆนะกับตัวของ Arsenal นะครับหลังจากที่เราพลาดท่าในไม่ใช่พลาดท่าดิ เชสโก้ก็ต่อสัญญาไปแล้วอีกคนนึงก็ตัวของเกียวคิเลสเดี๋ยวเกียวคิเลสเดี๋ยวเราว่ากันอีกที ว่ายังไงนะครับอ่ะ จบเรื่องของ Arsenal เราแล้วครับก็เดี๋ยวค่อยตามกันดูอีกทีมันมีข่าวกระแสเข้ามาทุกวันและตลาดเปิดแล้วด้วยก็ทำแผนอย่างเงียบๆแล้วกันพี่เอดูกัสปานครับพี่เอดูตั้ง ขออภัย พี่เอดูตั้งเตาแล้วแล้วก็ลงภาพใน อินสตาแกรมในเฟซแล้วเรียบร้อย บอกว่าพวกเรากำลัง happy เป็นวัน happy อะไรสักอย่างแล้วพี่แกก็ตั้งเตาแล้วก็ลง status ก็ พี่ เอดูตั้งเตาเมื่อไหร่ นะถ้าพี่เอดูตั้งเตาเมื่อไหร่พวกเราก็เตรียมลุ้นกันละกันนะครับมันอาจจะเป็นมีมประจำตัวของเขาไปแล้วก็ได้ก็ ที่ผมเคยบอกครับมันน่าจะมี big surprise มันน่าจะมีอะไรที่สร้างความประหลาดใจให้กับเราแน่ๆในช่วงของซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะ ตอนแรกก็นึกว่าอาจจะหลังยูโรหรือเปล่าไม่แน่ซะแล้วนะครับไม่แน่ซะแล้วอะไรอะไรอาจจะเซอร์ไพรส์ก่อนยูโรก็ได้เพราะว่าจบยูโรปุ้งเนี่ยพักไม่กี่วัน pre-season จะเริ่มและทุกสิ่งทุกอย่างทั้งพี่จอร์จโคเรนเก้ทั้งพี่เอดูกัสปานพี่มิเกลต้าต้องการให้ดิวทุกอย่างจบก่อนที่จะบินไป pre-season ที่อเมริกานะครับกันนั้นเดี๋ยวลองตามดูอีกทีนะครับอ่ะมาพูดถึงฟุตบอลยูโรเมื่อคืนนี้โอ้โห ใครได้ดู ผมว่าคงได้ดูกันแหละเพราะเป็นคู่หัวค่ำยูเครนกับโรมาเนีย ตาย ที่ว่าตอนแรกโรมาเนียเนี่ย หายไปนานใช่ไหมเออแล้วก็ยูเครนก็แข็งแกร่งมีดาวเตะระดับสตาร์ในหลายคน โอ้แต่เมื่อวานได้ดูพี่ชินโก้ไม่อยากไม่อยากจะบูลลี่นะไม่อยากจะขิงไม่อะไรนะ พี่โก้เราแม่งรั่วเลยอะ <laughs> รั่วไหมทุกคนว่างั้นป่ะ โอ้ยโรมาเนียเจาะอันนั้นเลยอะ แล้วก็อีกคนมูดิกมูดิกเมื่อไหร่จะเล่นดีวะ <laughs> ไม่ไม่นั่นมาดูผีดิบดีกว่าโรมาเนียเมื่อวานเนี้ย ใครจะไปเชื่อครับว่านักเตะโรมาเนียแม่งโคตรแข็งแรงเลย เทียบกันปอนต่อปอนนะ เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยทางยูเครนเขาจะมีเยอะนะแต่โรมาเนียเนี่ยแล้วไอ้ตัวของไอ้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 เจ้าตัวกองหลังอ่ะดากูซินน่ะโอ้โหโคตรเนียนเลยนะกองหลังที่ว่ามีข่าวเหมือนกันนะโอ้ผมว่าน่าจะย้ายมาอยู่ทีมใหญ่แน่ๆนะครับ โรมาเนียโคตรแข็งแรงเลยอ่ะแล้วก็ความผิดพลาดของประตูประตูของยูเครนแม่งเข้าตาเลยนะก็เลยทำให้ โดนยิงไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ย โดนลูกยิงที่แบบโคตรรุนแรงเลยของตัวของเออ ตัวลัสวานมารินนะครับยิงลูกแบบโอ้โหก็คือแม่งยิงโคตรดีอ่ะนะมันเลยแบบ ที่ผมพูดถึงเมื่อวานเนี้ย ถ้าใครจำได้รุ่นเก่าจะมีจอร์จี้ฮากี้ใช่ไหมจอร์จี้ฮากี้นี่แม่งยิงแรงบอลโคตรแรงเลยนะครับ บอล บอลอ่าบอลโลก ที่อเมริกาแมตช์ที่เจอกับอาร์เจนตินาเจออาร์เจนตินาเจอใคร มันยิงโอ้โห ไกลด้วยมันยิงสามเหลี่ยมเลย นะตัวของจอร์จี้ฮาจี้อ่ะแล้วเคยไปอยู่บาร์ซ่าด้วยนะครับ โอ้เมื่อวานนี้ทำให้เห็นเลยโอ้โรมาเนียแม่งเล่นโคตรดีเลยอ่ะ ตีนหนักนะครับแล้วก็ คือต้องพูดว่าไงเดียวอ่ะโรมาเนียทีมนี้แข็งแรงเออแข็งแรงเพราะนั้นก็คือจะต้อง ระวังเลยละกันสำหรับทีมต่างๆที่เจอกับโรมาเนีย <laughs> นะครับที่จะเจอกับโรมาเนียเราแต่ยูเครนเมื่อวานนี้เสียราคาเลยเล่นเมื่อวานนี้เสีย เสียโอ้โหฟอร์มไม่ดีเลยอ่ะเจอโรมาเนียแล้วโดนยิงไป สามศูนย์ นะมันทำให้แบบ โอ้ ดูไม่ได้ครับอีกทีมหนึ่ง พลิกล็อกแม่งตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะในลายของ พี่เลโดทอสซาครับเมื่อวานนี้เบลเยียมลงเล่นกับสโลวาเกีย ใครๆก็มองว่าเบลเยียมโอ้โห กินแน่นอนครับเพราะตัวของเบลเยียมเมื่อคืนนี้ลงมาในชุดใหญ่แบบ แบบใหญ่ใหญ่บิ๊กเลยนะครับทั้งตัวของ มังกาล่าโอนาน่านะครับตัวของดูกูดูกูเมื่อวานนี้เป็นคนทำพลาดนะแล้วก็เควินเดบรอยครับเลโดทอสซารวมถึงโรโมลูโลกากูโอ้แต่ว่าเมื่อวานนี้เบลเยียมก็ต้องบอกว่านัดกันตีนบอด นะลูกากูขนาดได้เดียวๆแม่งยัง ไม่ได้เลยแล้วก็ไอ้เจเรมี่โดกูก็เป็นจุดทำให้ผิดพลาดครับแม่งเลี้ยงกูไม่รู้ไม่สนใจกูจะเลี้ยงอยู่นั่นน่ะเออไม่รู้เป็นไรจนมาเข้าทางนักเตะของสโลวาเกียก็เลยยิงกันตุ้มๆเสร็จ <laughs> เสร็จเลยพี่ทอซาเราก็โอ้ถูกเปลี่ยนตัวออกนะก็ ทำให้สโลวาเกียพลิกล็อกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะครับก็โหถือว่า ถือว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะ พลิกล็อกกันตั้งคู่แรกเลยในสาย E เนี่ยนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูกันในแมตช์ที่สองครับเบลเยียมเองก็แมตช์สองก็พลาดไม่ได้แล้วนะส่วนคู่ดึกฝรั่งเศสโอ้โหเจ้าน้องวิลเลียมซาลิบ้าหลังจากที่ หลังจากที่มีข่าว นะมีข่าวว่าเดเด้ยูชองมีความชื่นชมนะครับตอนแรกกล่าวว่าไม่ไม่ละไม่ไม่ไม่ส่งอ่ะถือประสบการณ์ยังไม่พอคงจะไม่ลงแต่หลังจากที่เห็นวิลเลียมซาลิบาได้ลงแมตช์อุ่นเครื่อง นะครับเลยทำให้เมื่อวานนี้วิลเลียมซาลิบาได้เป็นตัวจริงครับจับคู่กับตัวของอ่าไดโยอุปาเมกาโนเลยเป็นแผงหลังเบอร์หนึ่งเป็นระดับต้นๆของทีมไปแล้วและเล่นดีด้วยเก็บคลีนชีทครับเมื่อคืนฝรั่งเศสเจอกับนักเตะจากลุ่มแม่น้ำดานูฟนะครับที่เพลงเสียงดนตรีเขาจะเพราะๆมากออสเตรียนะแต่ว่า นักลงทุนตาย <laughs> สมหน้าแม่ง <laughs> นักลงทุนตายเมื่อวานฝรั่งเศสเฉือนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองเลยนะเอ็มบัปเป้เปิดเข้ามาแล้วตัวของอ่าตัวของวอเบอร์นะนาทีที่สามแปดมงเข้ามงแบบมงไม่ได้เจตนาบอลมันกระแทกกระแทกเข้ามาเข้าประตูตัวเองฝรั่งเศสยังเล่นไม่ไม่สมฟอร์มนะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมว่าฝรั่งเศสเหมือนเล่นตัวใครตัวมันน่ะ กูได้บอลกูจะเลี้ยงเลี้ยงมุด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  ทีมเวิร์กไม่มีหลายหลายคนผายมืออ่ะ ไปดูนะหลายหลายคนผายมือเดมเบเล่อะไรเนี่ยผายมือเวลาได้บอลเวลาเพื่อนได้บอลก็จะรอรออยู่ในจังหวะที่ดีกว่าไอ้ประธานเป้กูก็ไม่สนกูก็เลี้ยงเลี้ยงทางล่างที่จะบังจังหวะเดมเบเล่ยืนอยู่โล่งๆนะไม่ส่งกูยิง <laughs> ไปดู แล้วแต่ฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้คงเมื่อยมือแล้วเพราะผายมือบ่อยมากแบบประเภทที่แบบ กูว่าง <laughs> หรือทำไม มึงไม่ส่งอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยผมว่าฝรั่งเศสจะต้องแก้จุดนี้นะครับแล้วก็กองหลังกองหลังเนี่ยผมว่าวิลเลียมซาลิบาก็ค่อนข้างเสถียรนะและอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้ที่หลังจากที่เราไม่เห็นเขามานาน เอ็นโกโลกองเต้ครับหลังจากที่ย้ายไปซาอุ ผมแทบจะไม่ได้เห็นเลยเมื่อวานกลับมาโอ้โห เล่นโคตรดี เล่นดีมากๆเอ็นโกโลกองเต้อายุไม่น้อยใช่ไหมกองเต้เนี่ยกองเต้อายุเท่าไหร่แล้วว่า อ่าเอ็นโกโลกองเต้ นี่ต้องดูสิอายุเท่าไหร่ละ สามสิบสามเข้าไปแล้วอ่าสามสิบสามเข้าไปแล้วแล้วก็อยู่ในลีกซาอุด้วยไม่ได้อยู่ในลีกยุโรปแต่ว่าสภาพร่างกายต่างๆยังดีอยู่เมื่อวานจนเป็น man of the match เลยสำหรับ ตัวของเอนโกโลกองเต้ครับส่วนเจ้าน้องบีไอเจ้าวิลเลียมซาลิบาของเราครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะลงเล่นครบเก้าสิบนาทีครับแล้วก็สถิติส่วนตัวถือว่า ต้องดีเลยเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี้ย ถ้าเหลือเล่นในอาร์เซนอลเขาจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวฝั่งขวาใกล้กับเบนไวท์ นึกออกไหมถ้าเบื่ออยู่ในอาร์เซนอลเขาจะเล่นเซนเตอร์ตัวฝั่งขวาแต่ว่าเมื่อคืนเนี้ย ก็เอาอุปาเปกาโน่ไปยืนฝั่งขวาแล้วก็เอาซาลิบาไปยืนฝั่งซ้ายก็อาจจะไม่ค่อยถนัดต่อยแต่ก็ถือว่าสถิติโอเคครับสัมผัสบอลเจ็ดสิบห้าครั้งผ่านบอลหกสิบสามผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะชนะการดวลภาคพื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเคลียร์บอลหกครั้งแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ก็ แมตช์วันศุกร์เนี้ย แมตช์วันศุกร์เนี้ยผมว่าสนุกเพราะว่าเดี๋ยวฝรั่งเศสจะเจอกับฮอลแลนด์ ต่างชนะกันมาฮอลแลนด์โชว์ฟอร์มสวยเลยนะอ่าต่างชนะกันมา แล้วก็มาต้องมาเจอกันในนัดที่สองใครชนะ แทบจะการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายทันทีเพราะนั้นเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยก็จะสนุกนะครับเพราะนั้นก็แม่เมื่อวานนี้นักเตะอาร์เซนอลลงแข่งสามแพ้ไปสอง <laughs> แต่ว่า ตัวของซิลบาโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์ยังคงมองอะไรไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเพิ่งแมตช์แรกนะเดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้คู่สองทุ่มไม่มีนะครับจะเป็นเตะกันในกลุ่ม F นะตุรกีจะเจอกับจอร์เจีย นะจอร์เจียที่เคยถล่มไทยมาเล็กน้อยแบบเจ็ดแปดศูนย์ตอนนั้นน่ะ <laughs> จอร์เจียแล้วก็ คู่ดึกอ่าเราจะได้เห็น เราจะได้เห็นอ่าพี่คริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะครับแล้วก็หลายๆพลพรรคก็คือโปรตุเกสจะเตะกับ โครเอเชียนะในกลุ่ม F ในค่ำคืนนี้นะคู่สองทุ่มไม่มีนะสองทุ่มไม่มีจะเป็นอ่าคู่ห้าทุ่มนะครับแล้วก็ไปเป็นตีสองเลยนะครับส่วนคู่วัน ของวันพุธอีกทีก็หูนะสนุกเยอรมันจะลงนะโครเอเชียก็จะลงก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับเช้าวันนี้ละกันนะก็คงจะเอามาให้ อัปเดตการข่าวสารนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับคิดเห็นยังไงก็ เม้นกันมาความเห็นเป็นยังไงก็เม้นกันมาละกันนะเออแต่ผมว่าพวกเราคงจะ happy แหละที่เราไม่ได้ขายมาร์ตี้ออกไป อุ้ยร้อยยี่สิบล้านเนี่ยนะก็โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับใครสะดวกก็อย่าลืมสนับสนุนนะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดหกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะเช้านี้ส่งท้ายหน่อย คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ